ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยครับผมและก็ผมนะกุปติโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่น combo โบนัสของพิทาชิโอนะครับผมกับหิ่งห้อยนะครับ combo โบนัสผมแปลไม่ออกครับผมขนาดใช้สาร translate แปลแล้วไม่ก็ยังไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร สมบัติที่เราจะเล่นนะครับผมเป็นกุญแจกีวีนะครับผมเพราะว่าเมื่อมันวิ่งความเร็วแสงถ้ามีกุญแจกีวีมันก็จะช่วยให้ไปได้ไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็ฟื้นด้วย60หน่วยด้วยนะครับถามว่าใช้ตัวนี้แทนได้ไหมก็ใช้ได้นะครับผมว่ามันไปได้ไม่ไกลครับลองดูนะครับผมเราจะไม่กด fast start นะครับนะเราจะไม่กด fast start นะครับคะแนนดีกว่าเห็นได้ชัดเจนเลย นะครับผมไม่รู้ว่ามันเพิ่มคะแนน เมื่อวิ่งความเร็วแสงหรือเปล่านะครับผมในเซตนี้นะครับแต่เมื่อวิ่งความเร็วแสงแล้วเก็บเยลลี่นี่ได้คะแนนเร็วมากครับก็คือคะแนนพุ่งเยอะมากดูดิ เทียบกับแบบเก็บปกติแล้วดูดิเก็บปกติอันนี้คือวิ่งความเร็วแสงมันก็เลยเพิ่มขึ้นนะเนี่ยเก็บปกติมันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คือถ้าวิ่งความเร็วแสงแล้วแบบ เก็บเยลลี่ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนี่ผมว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมเพราะว่าถ้าวิ่งความเร็วแสงมันจะได้ระยะทางที่เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีเยลลี่ตามด่านอยู่แล้วซึ่งมันก็จะทำให้แบบ โอ้คะแนนแบบมหาศาลเลยผมบอกเลยนะครับผมว่า combo นี้ในผลัดแรกจะได้คะแนนเยอะมากครับผมแต่มันก็จะ เล่นยากเหมือนกันนะผมเพราะว่าตัวของพิทาชิโอเนี่ยมันจะพุ่งความเร็วแสงนะครับฉะนั้นมันจะพาเราไปด่านค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะว่าผลัด2เรานี่ชนแบบไม่บรรยะบรรยังแน่นอนครับคือชนแล้วชนอีก นะครับบางทีอาจจะเหวแต่ผมจะพยายามไม่ให้มันเหวแล้วกันครับ จะอย่างมากที่สุดก็แค่ชนนะครับ โอเคโอ้โหพุ่งรัวๆเลยครับบอกเลย7 ล้านนะครับผม ถามว่าผมทำไมถึงไม่ใส่พวกครัวซองหรือว่าเน้นฟื้นฟูพลัง คือในแพทนี้ผมว่าเซตฟื้นฟูพลังนี่ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะผมว่า นอกจากครัวซอง3ชิ้นไปเลยอ่ะ อันนั้นคือถึงจะเล่นได้นะครับแต่ในแพทนี้นะครับผมในปัจจุบันนี้ เราอุ๊ยโอ้โหพลาด พูดดาวผมหมูเมื่อกี้คะแนนเป็นแสนครับผมโอ้โหเสียดาย โอเคไม่เป็นไรครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับโอ้โหสวยเลยครับผม Special Force โอ้ถ้ามาจังหวะที่แบบดีกว่านี้นะผมบอกเลย ถ้ามาจังหวะที่เราแบบพุ่ง เร็วๆนี่ สวยจัดๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าในจังหวะที่พิทาจิโอแปลงร่างเนี่ยหรือว่าแสดง แสดงความสามารถเนี่ย มันจะแบบ เพิ่มคะแนนด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่หลังจากที่ พิทาจิโอ แสดงเสร็จแล้วนะครับผมมันจะเพิ่ม เลือดให้เล็กน้อยนะครับผมเมื่อกี้เราชนไปตุ้มหนึ่งครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
เสียดายเหมือนกันครับไม่เป็นไรครับเล่นไปก่อนไม่มีสมาธินะครับผม โอเคไม่เป็นไร นี่ครับผม นี่ถ้ามาจังหวะ
คืนมา
ตรงกันแบบนี้ตลอดนะ อุ้ยโห เมื่อกี้ไม่ได้ตัวของผู้ดาวด้วยนะครับ ถ้ามันแบบจังหวะตรงกันแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันจะไปได้ไกลขึ้นแล้วก็ได้คะแนนเยอะมากครับผม อาจจะพูดไปวนมานิดนึงครับ เสกมาเสกมา เสกมาดิเฮ้ย นี่ครับผม 18 ล้านครับผม โอ้โห ชนไปตุ้มหนึ่ง เสียดายเหมือนกันครับ น่าเสียดายจังเลย เสกมา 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 สวย โอ้โห จังหวะเริ่มไม่ตรงกันแล้วครับ ถ้าแบบจังหวะตรงกันแบบจะดีจัดๆเลย คะแนนตอนนี้ 19 ล้านประมาณ 19-20 ล้านครับ เสกมา เสกดี เฮ้ย หิ่งห้อยเสกดี โอ้โห หิ่งห้อยไม่เสก โอเค bonus time ไปก่อนครับ bonus time ลูกไฟนะครับผม อย่างที่บอกว่ามันเพิ่มคะแนนเมื่อวิ่งความเร็วแสงนะครับ ฉะนั้นลูก bonus time ลูกไฟจะดีจัดๆนะครับผม เพราะมันมีผู้ดาวให้เก็บด้วยนะครับ จะคะแนนพุ่งแบบพุ่งเลยอะ และลงมาก็ยังได้คะแนนอีกครับผม บอกเลยว่าสูสีกับ bonus time เยลลี่หมีด้วยซ้ำครับผม บางทีอาจจะได้คะแนนดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ โอเค โอ้โห ยังเก็บได้นะครับ พุ่งเลย โอ้โห จังหวะไม่ตรงเท่าไหร่ครับ นิดหนึ่งนะครับ เงียบนิดหนึ่ง พุ่งเลย โอ้โห จังหวะไม่ตรงแล้วครับผม ปกติคือตรงนั้นมันต้องตรงไง แต่ไม่เป็นไรครับ คะแนนก็เรื่อยๆครับ ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ ชนก็ไม่เป็นไร แต่อย่าเหวก็พอครับ ถ้าเหวนี่คือเราจะเสียการฟื้นหนึ่งรอบนะครับผม จากกระป๋องวีต้านะครับ โอเค พุทดาวอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง โอ้โห ล้มแล้วครับผม ฟื้นด้วย 60 หน่วยนะครับผม จากกุญแจกีวีนะครับ เสกมา เสกมา เสกด้วย เสกด้วย เอ้า ไม่เสกอีก โอ้โห จังหวะโคตรไม่ตรงเลยครับ ถ้าแบบพุ่งพร้อมกันเมื่อกี้นี่ คือแบบคะแนนนี่เพิ่มขึ้นมากครับ ตรงนี้ ข้างหน้านี่น่าจะมีผู้ดาว 1 2 1 2 นี่ครับ โอ้โห จังหวะไม่ตรงกันนะครับผม ปกตินี่คือแบบ ถ้าจังหวะตรงกันสวยๆนะผมบอกเลย แต่ไม่เป็นไรครับ ผมพูดทั้งคลิปอะวันนี้ พูดว่าจังหวะไม่ตรงอะมันก็ไม่ตรงจริงอะ ตอนนี้แบบคะแนนเริ่มแย่แล้วครับผม เพราะมันจังหวะไม่ตรงกันเลย ที่36 ล้านครับผมจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมมาดูกัน ข้างหน้าน่าจะมีผู้ดาวอยู่นะครับ ไม่เสกมาว่า โอ้โหไม่เสกมาจริงครับผมจังหวะไม่ตรงทุกรอบเลยครับผมเฮ้ยตอนนี้เป็นไรวะดูดิ ปกติคือมันต้อง40 ล้านอะ ถ้าจังหวะมันตรงตลอดตลอดอะโอ้โหเซ็งจัดๆเลยครับบอกเลยว่าตานี้แบบ โอเคผัด2นี่ผมบอกแล้วนะผมว่าชนแน่นอนครับ
อุบะ
โอเควิ่งต่อเนื่องเลยครับผม ผมได้ไปชนตรงง่ายๆสักงานครับผม ผัดแรกนะ โอเคโอ้สวยจัดเลย40 ล้านเลยครับ โอเคแฟรี่มาช่วยครับผมช่วยในการ ป้องกันการชนเสียเลือด1ครั้งนะครับผม โอ้เรียบร้อยครับผมตรงนี้มันต้องโดดก่อน เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลย โอเคข้างบนบนไว้บนบนไว้ โอ้โหสวยจัดๆครับสวยจัดๆนี่แหละครับผมสาเหตุที่ผมเอาทูตอาคีมา อุ้ยอ้าวเดี๋ยวคะแนนอันดับหนึ่งเลยเหรอ โอ้โหตรงนี้ไม่ทันจริงครับแม่งมันต้องกดเร็วจริงครับ โอเคไม่เป็นไร เสกมาเสกมา นี่ไง โอ้โหสวยจัด โอ้โหเสียดายครับ น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ ยังไม่จบอีกเหรอ พุ่งไปเลยถ้ายังไม่จบอ่ะโอ้โห อ้าวจบจริงครับอันนี้โดดก่อน 71 ล้านนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเซตพิทาชิโอนี่แบบใครที่หาว่าเซตเก่าๆนี่จะทำคะแนนได้น้อยผมบอกเลยว่าดูดิ70 ล้าน70 ล้านที่จริงเคยได้เยอะกว่านี้เลยนะครับน่าจะได้ถึง75 ล้านเลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะผมอย่าลืมติดตามนะครับหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นใจครับผมในการทำคลิปต่อไปจากสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย